สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะป้าเขาโขกเขาปลาคือเก่าละค่ะพี่น้องสิหมานบ่ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องสิหมานคือมื้อวานบ่วันที่13นั่นกะมันก็เริ่มลาลาแน่ละแหละค่ะพี่น้อง แต่กะสิพาพี่น้องมาดูป่าฝ่าดงไป
ไปสวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกผู้ทุกคนครับผม วันที่14ครับ สิงหา
หมานในเด้อใส่ผ้าดาขาดมา
แม่น รอลุ้นกันครับสิเป็นจังไดมื้อนี้ <laughs> ตามจริงเห็ดเริ่มว่ายแล้วพี่น้องเห็ดปวกเด้ปวกขาว ก็รอคือเก่าล่ะครับไปพี่น้องลุยเลย
ดอกหนึ่ง นี่เห็นได้ยังไงนี่
ดอกแรกครับ
มื้อนี้บ่ ปานใดเด้อค่ะพี่น้องบ่มั่นใจนำบ่ฮู้ว่าสิหมานบ่โอ้
ดอกตูมพี่น้องท่านโพดินอยู่
มาพี่น้องขณะนี้เวลา 9:14 น.ตามเมื่อวาน ย่างจนอันนี้ตั้งแต่6 โมง ไปสิพาไปเก็บเห็ดคอทะเลนไป
เปลี่ยนบรรยากาศครับมันนี่รู้สึกว่าเห็ดปวกเพิ่นว่ายแล้วล่ะ แม่น ว่ายแล้วเมื่อวานนี่เพิ่นบานหมดแล้ว ก็ พอสิเดาถูกอยู่พี่น้องก็มาเลาะเพราะว่าหามัน หาฟุกนะ
กลางเดือนสิงหาคมนี่ ต้องทำใจ
แม่นครับมันนี่พอถ้าเห็ดปวกออกแล้วมันนี่เห็ดปวกว่ายมันนี่ต้องรอด้วยมันนี่ ต้องรอเห็ดทั่วไปออกครับ
เห็ดข้าวเปียง <laughs> เห็ดหยังก็เอาค่ะพี่น้องช่วงนี้
เลาะมาคักแล้วพี่น้อง เห็ดปวกคือสิบ่งบอกแล้วล่ะ เอาแนวที่มันเอาได้นี่ หน่อไม้ครับ ถือของแก่
เนาะ ว่าแต่มันสิเลิกดิ
กระแทงมันก็หูแล้วดิล่ะว่ามันแก่ให้มันอ่อน บอกแล้วเห็ดมันปูก็จักสิได้หรือบ่ได้เด้นี่ ที่แน่ๆนี่หน่อไม้ครับ คิดว่าได้แน่นอนแหละหน่อไม้นี่ หน่อไม้ก็ดีคือกันล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเราได้พักผ่อนไปในตัวนำ
ของแท้หน่อไม้นะ
อ๋อ
แสดงว่าน้องอ้วน บ่ยอมมัน
บ่แม่นอ้วนถือจังหวะงอมาพอดี พี่ เอาละ นี่
พี่น้องหนึ่ง
นี่เอานอนนี่
นั่งดินบ่
เดี๋ยวนั้นลองเอาเสียมขุด นี่ เอามืออย่าบอกไกลๆเด้อพี่น้อง ยันถือมีด เอากลับไปหมองเก่ามัน สอมันกันนะ ถมมาเลย เฮ้ยนั่งดินนั่งดิน
แม่นบ่
แม่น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 
โอ้ย นะ
นี่ ชั่ว สอ น่ะ
น้องขี้ดินฟุ้งเข้าตาพี่น้องเด้อ
ระวังเด้อพี่น้องหลบให้ทันเด้อ บ่มันประกันเพิ่นบ่รับเคลมนะ
ขี้ดินฟุ้งเข้าตาวะติ
เลิกอยู่ดินี่
น่ะ
อุ้ย หอดหมองงอเพิ่นยัง
หอดแล้ว
มีดแทงมือกันน่ะ เออ
พอดี
พอดี ฮะ นี่แหละต้มกินกับส้มตำบ่สั่งกับซุป ถึงหมองงอเขาพอดี
โอ้ยอันนั้นอันนี้เนาะมันก็สิซ้ำนี่ตัว เฮ็ดผึ้งหวาน
นะ เอาอยู่ติบ่เอาดอก
มา
หาเขาเลย แม่น แล้วแต่
หุ่นนั่งกินบ่
อันนั้นคิดว่าสั่น
น่ะ
อ๋อ คุ้มมึงให้ได้เนาะ
ว่าฉันอีหลี
ก็ยังว่าสั่น มึงเปลือกกับหูจักแล้ว แม่นหยังเฮ้ย
นั่งดิ
น่ะ โอ้ยผงปวกตัวนี้
ว่า เออ โคบนะ โอเค เสียบทะเลิน โอ้ย ลำใหญ่ตืบเลยนี่
ได้ยัง
ได้แล้ว
เอาขึ้นมา ว้าย มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ เออ เย่ ถมดีๆนะให้เพิ่นปงออกไหม อย่างงัดอย่างงัด เอาเบิดครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเฮาสิบ่ได้อวยมันง่ายๆเด้
เราสิไปเก็บเห็ดอยู่ไสล่ะ
หมดดำหาก่อนเลย โป๊ะ ปัด
โอ้ย
น่ะ นั่น
เออ
ตกใจว่าพี่น้อง แม่นอยู่
โอ้ยปากจะปาก
เอา บ่ได้เฮ็ดก็บ่ต้องซีเรียสเด้อครับเด้อพี่น้อง
เห็นบรรยากาศมาก
แม่น
บ่แม่นพี่น้องง้อย ฟิว
ฮะ
แบบอารมณ์มัน
ฟิวเห็ดปวกได้อยู่ดีๆตกปุ๊ก มาหาหน่อไม้ <laughs> ก็อยู่นำกันล่ะครับป้าหน่อไม้กับป้าเห็ดปวกก็ได้เพียงแค่ว่าตอนเอาเห็ดปวกนั่นบ่ได้เอาหน่อไม้ซื่อ
มันบ่แน่บ่นอนเห็ดปวก
โอ้ต้องอาศัยโชคอีหลี รออีกสักนิดครับเห็ดทั่วไปก็สิออกแล้วล่ะ เพราะว่าเห็ดปวกเพิ่นว่ายแล้ว
นี่แม่นบ่
แม่น แต่ว่าหันน้อยหลายก็บ่ต้องเอานะ
โอ้แม่ปวก
แก่ขึ้นเทิงอีก เออ นั่นนอไตได้ปะ
นี่นะ
ไตลงอีก
นี่นะ
แม่น
แก่คือกัน เจ้าเอาตัวนี้ นอละสองคำ
โอ้ยคำเดียวตัวละปอกออก แต่ว่าตามจริงซ้ำนี่นี่ล่ะแซ่บอย่างงัดอย่างงัด
งัดน้อยๆ ก่อนเลย
แก่บ่ มาฮอดแล้วครับ
มันเห็นมันปู
นี่หยังวะ
บ่พอสิได้ มันเก็บ
แล่น
ไหน
แล่นลงจากต้นไม้ว่าหั่น
บ่แม่นโตที่เฮาถืกเลขอะติ
บ่แม่นบ่แม่นตัวน้อย
บ่
ครับตัวน้อย นี่
คันได้เก็บนี่เป็นชั่วโมง
เพิ่นห่างบ่ได้อยู่ที่กัน เป็นตาได้บ่
มันคืองามอยู่
เฒ่าบ่บายขึ้นมันกันนะแต่ว่ามันคือห่างแท้หรือว่า2 ชั่วโมงพุ่นติจังสิได้หมกหนึ่งนี่
บ่ตกตุ่มบ่
ใส่มึงกันนะบายขึ้นมามึงกันนะ เฒ่าบ่
บ่
เอาท่านลองเก็บเอาเก็บเอาจะวางจะเข้า พุ่นพี่น้องอีกจุ่มหนึ่งครับ
คันบ่ถอดถุงมือเก็บก็บ่ถนัด บางหนึ่งก็ไม่งอดปลาแลน
ต้องเบิ่งให้ดีๆเด้อพี่น้องสังเกตให้ดีๆครับใต้ใบไม้นี่มีแต่อันตรายทั้งนั้นเด้ในป่านี่
เอามีดมาค่อยๆนี่นั่นเหยียบปุ่มงามๆโอ้ยมีแล้วเจ้าบ่ต้องถือ
บ่ถือเสียจังไดแกง
อืมปุ่น
เก็บติล่ะ
เก็บ ปล่อยให้เก็บแล้วบัดนี้ มือปุ่มๆเห็ดคอนเทเลน
เอาไปพอได้กินกับตำบักหุ่ง
บ่ผัดใส่ไข่นี่แหละ
อู้ยนอกจากผัดเฮ็ดอันอื่นบ่ได้นะ
เฮ็ดได้เบิดละเด้ก็เฮ็ดย่ำให้เบิ่งอยู่
บ่ทันได้บ่ทันได้สมตะบ่ทันได้ตำอยู่
โอ้ยตำเห็ดมันปูมาวานนี่แม่เขาก็ไปเฮ็ดห่อสม คันมันเก็บไปอันนี้ก็ไป
มันต้องหนาอีหลี
ใส่เวลาโดนเติบเก็บทายแหน่บ่ทายแหน่ก็ ว่าแหละ ต้องเก็บแบบ ใส่เวลาโดนอีหลีเฮ็ดมันปู คันสิเอาไปเฮ็ดห่อสมเด้ ผู้แน่ก็เริ่มหาขุดมันล่ะ คนที่เพิ่นหาของป่า ขุดมันขุดจิโปม จิโปมปีนี้บ่ค่อยหลายหวยบ่หลายเลยบ่อยากกล บางหัน บางที่มันกำลังออกปีกนะมันหลายอยู่ค่ะพี่น้องจิโปม พอได้ปน ก็เลยเซาขุด ให้มันออกหลายๆ บอกแต่เอาเห็ดปวกนี่เอง ได้พอกำบ่ละอ้าย
กำหนึ่งพอดีครับ
เงียบ มื้อนี้ป่าเงียบ
จ้าเอ๋
เก็บ จะเล่นเอาไว้เล่นดอกน้ำโขงน้ำปลา
หุย เพิ่นสิฟ้อนเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
อันนั้นฟ้อนได้อรรถรส
นั่นนี่หยัง
ฟ้อนแบบอันนี้พอเฮ็ด อันนี้อยู่
อันนี้ก็พ่อเฮ็ด
บ่ เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นเอออยู่เพิ่นดีใจอยู่ เอาฟ้อนเอาเตะ พอเฮ็ด นั่น ฟังดีๆ หลายอยู่พอได้อยู่ พอได้จักพัดหนึ่งก็พอ นั่งโดนหลายก็เจ็บแอวพี่น้องเอ้ย
เจ็บแอวปวดหลัง
นั่นเด้ปุ่มนี่ เก็บมา
น้ำ ได้สองดอกเท่านั้น
เป็นหยัง
เปื่อย
บ่
แม่น
ปวด เลือกเอาตัวใหญ่ๆแนมเบิ่งมันก็แนมเบิ่งน้ำจ้อคือใหญ่อยู่แต่ว่า หน่อยหยิบมันหน่อยนิดๆ
น้อยตามจริงน้อยจังซี่เพิ่นบ่เอาเด้นี่
บ่เลยเนาะ ซำนี้ก็พอเอาอยู่ เออ เพิ่นว่าเอากรรไกร มันบ่ถนัดแหม มันได้แงบแงบสองเทื่อเทื่อนี้ก็ได้ สองสามเทื่อ อันนี้มีดนะชั่วเทื่อเดียวเลย นอกจากว่าทะเลิน หลายจ่อย อ่ะพอแล้วแหละ
มา เออได้พัดหนึ่งพอดีแล้วนี่
เอาพัดเดียวก็พอ
ครับ
เก็บเห็ดมันปูเจ็บแอวก็เก็บเห็ดปวกเนาะ
โอ้ยเจ็บเลยเนาะ
เก็บเห็ดปวกจะได้คือบ่เจ็บแอว
เก็บเห็ดปวกมันบ่โดนเด้มันบ่ได้นั่งแซ่โดนเด้
นะ
ครับ อันนี้นั่งอยู่จั่งซี้แล้วนี่พี่น้องจนขาจังหมดเลยนี่ นั่งจนหมดลูกย้อนหมดแล้วนี่ อีหลีว่ะ งานหมดเลยดิ อู้ย
พอแล้วแหละ หมดลูกเจ้าสิสวดออก
ยากเด้เนาะ ยากหมออีกเด้เนาะยามนั้นเนาะ
เดี๋ยวสิอุดให้ดอก
ไป
ฮะ
นั่น นั่น นั่นสั่นว่า เอามานี่ก็มาพ้อหน่อไม้ครับพี่น้อง จับหักเอาเลย
อยากทดลองมีดใหม่
ตัดออก นี่
พออีกบ่นี่ ตัดอีกบ่
พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว
นะ
อันนั้น
อันนั้นเขาหักแล้ว
โอ้ นี่หักแล้ว ไปพุ่นพุ่น ไปทางพุ่น ไปทางพุ่น เอา ปล่อยผ่านบ่ได้ดอกพี่น้อง ของแซ่บ
ของแซ่บอีหลี
เห็นแล้วก็เอาเลยล่ะครับ นี่
โอ้
เอาหน่อนี่ก่อนเปียงนี่
เอ๊ะ
นี่แม่ ใกล้ๆมือเธอนี่แม่
บ่เห็นเลยนี่
อุ้ย
โอ้ อุ้ย หมดคันตัวนี้
หมดคันว่ะ เอาวางไว้ก่อน พุ่นครับ โอ้ ย้อนแสง โอ้ย หมดล้วนๆ
หมดคัน
โอ้ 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 โอ้ย เหลี่ยมตา โอ้ย เอา
โอ้ มีดนี่สุดยอด
หักเลย โอ้ ของแซ่บ เอาไปซุปครับนี่มานี่
เหี่ยว
เผา เผาแล้วเคี่ยน
หลุดเข้าไปเอาหน่อไม้ล่ะ หน่อไม้นี่เพิ่นบ่ได้หวงเด้อค่ะพี่น้อง เกิดนำป่า
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
หน่อไม้อีหยังดอก หน่อไม้ฮวก คาดว่าน่าจะแม่น บ่เห็นดอก หน่อหน่อยๆ จั่งซี้แซ่บ
หน่อละคำแซ่บ
หน่อละคำสองคำ หักเลย คันได้เอาหน่อไม้นี่หอบเลย บ่แม่นหอบหน่อไม้เด้ หอบแหกๆ
หอบ
นี่
เห็นอยู่
งามเนาะ พามาหมุนหน่อไม้นำ หมุนกอไผ่นำ
เห็นหน่อไม้ก็เอาแล้วพี่น้อง
กี่กูขุดอยู่นำอันนี้
อ๋อ
โอ้ยคันแม่นเป็นไปหน่อไม้ป่านี่คือสิหลายค่ะ
โอ้ยบ่ต้องห่วงหน่อไม้ป่านี่
ขนาดอัน หน้านี่
หลายครับพี่น้องหน่อไม้ป่า
มีแต่คนหาเห็ด มีคนหาเห็ดบ่หาหน่อไม้
แม่นเพียงแค่ว่าตอนนี้เพิ่นหาเห็ดซื่อๆ
แม่น เอ้ยมีสาใจอีก
หวานแซ่บครับ แป๊บเดียวก็จืด พุ่น อันนั้นต้องออกไปเอามุมพุ่น
แม่นบ่
แม่นครับ
หลาย
งัดคักหลายเด้อมีดหักคือกันเด้นั่น
นะ
มีดเขาบ่ให้งัดเด้ใส่
เออ หลายหลายหลาย หน่อไม้
พุ่น
หน่อไม้แซ่บสำนะ
หลาย นอนนั่นบ่ถึงจังหมุนไปเอาไปอีกฝั่งหนึง ฝั่งนั้นมันเข้าง่าย เอานอนนี่ก่อน
โอ้ยสุดยอด
หาเขาเลยแกม บ่เอาบ่เอาบ่เอา
นะ
น้อยโพด มาพี่มาเขามาฟังพี่
โอ้ยนี่บงนี่ก็เต็ม
หลาย เห็นบ่น้อยยาวๆนั่นหักเอาเลย โป๊ะ
ไม่คือมือ
โอ้ยมืดแล้วอยู่ใต้กอพี่เด้
ที่ผม
นี่หลายเนาะ
สองก่อกับเธอเจียว
สองกอก็ต้มได้เป็นหม้อแล้ว
เลี้ยงหมูตัวลูก เลี้ยงตรงอ่อน
หาเอาเลย
โอ้ยแล้ว ยาย FC เพิ่นว่าเห็นสาวเจ้ยได้หลายเพิ่นว่าน้ำห้อยสาวเจ้ยมาได้สองดอกเพิ่นว่า
มาจากจอมพระเลยนะ
โอ้ยอีพ่อจ้า มาจากจอมพระมื้อนี้บ่หมานยาย
แม่นกับพ่อเราอยู่เฮากับพ่อ
จ้า
พออยู่
ได้
เราอยู่
พ้นไส้
ซ้ำนี่แหละ
อันโพนไส้
เด้เออ
นี่
ก็ตามจะไปตลอดแหละ
โอ้ยคนงามหูอยากเก็บเห็ดเนาะ
จ้า
หน่อไม้ก็ได้
หน่อไม้ก็ได้มื้อนี้นี่สรุปหมานอยู่
มือว่าน ก็มือว่านนี่ว่าออก
เก็บใส่กระเป๋าแล้วค่ะพี่น้อง
เบิ่งเปิดเบิ่งคลิปพวกเขาก็เปิดคลิป เพิ่งหยุดเปิดคลิปเมื่อกี้นี่เองเพิ่นหย่อนคลิปเจ้า
ย้อนเบิ่งคลิปนำห้อยมา
ไล่ตั้งแต่เจ้าขี่มูไซค์มาจากทางเส้นทาง
จากจอมพระเด้นี่
ของ
มาจากจอมพระ
พี่น้อง ครับเห็นกันเรื่อยครับ เมื่อนั้นก็ปีที่แล้วก็เห็นเล่าอยู่อันโพนทราย
มาจากจอมพระ ตามรถเจ้าตลอดเลย
อันนี้ก็สายลุยเห็ดคือกันเด้นี่พี่น้อง สายเห็ดคือกันเต็มรูปแบบคือกันนี่ครับนี่
ค่ะก็เลย นะพอดีมาพอ FC ค่ะพี่น้อง มาจบคลิปน้ำเพิ่นนี่แหละเพิ่นนำห้อยสาวเจยมา
นำห้อยมาจากจอมพระพี่น้อง
จอมพระ
ปิดหนาไว้ก็ยานเห็น
ได้บักพีพวน ได้บักพีพวนคนละ 2-3 หน่วยนี่เบิ่งตา
ซองกะตาเดี๋ยวผมจะพาไปซองกะตา
มาส่งกับตา
มีแต่ผักผี
โอ้ย
นี่กะตานี่สนะมูนี่สนะเฮาพร้อมผู้ใดได้เห็ดปวกสนะครับมื้อนี้
พวน ดีเด้
อ่ะ
ปาดเต็มตาเลยพี่น้องล่ม
เอาผู้ใด
ไปใส่โอ้ยเพิ่นเห็นน่ะนี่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 
โอ้ นั่นนะ
เบิ่งซุมือ
โอ้ยกดบองนี้นะแม่นี่บองนิ้วโป้งนำนี่นี่
นี่
กดให้เพิ่นแน่นี่เบิ่งซื่อๆบ่ฮู้จักกด
เออ โอ้ยกำลังเบิ่งกำลังอดีเลยค่ะพี่น้องกำลังน้ำห้อยสาวเจย
กดอยู่อ่ะ
เพจก็มีเด้อครับเด้อ
เพจก็มีทางเพจ Facebook ด้วยค่ะเด้อฝากติดตามนำ <laughs> มาจบคลิปนำ FC นี่แหละ
บ่มีหมู่อ่ะ
รุ่น รุ่นรุ่น <laughs> มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องกับหนอใหม่ หนึ่งกระเป๋าลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมาครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนครับลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สะอ่อนเฮ็ดดูนะมันนี่
มันพากันกดแล้วกดอีก
เห็นเจ้านี่แหละจังมาเมื่อวาน
จังว่า เฮ้ยมันบ้านนี่ต้องเบิ่งลักษณะเฮ็ด ไปแล้วค่ะแยกย้ายกันแล้วแฟนพันธุ์แท้เบิ่งยายแล้วนางเขียวหมากจ้าจ้าแล้วเบิ่งสาวเจยเก็บหอดผักเบิ่งสาวเจยกินหอดเข่าเพิ่นว่าเหอะ เบิ่งเบิดแหละใจมันรักเพิ่นว่า หักไปแล้วเพิ่นว่าหักไปแล้วบ่ถอนโตดอกละยายแล้ววะ